สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม ช่วงนี้ปลากะดี่จะเข้าดีหน่อย แต่เข้าเยอะหน่อย น้ำลง นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับโอ้ยแสง แสงแสงแสง นี่ได้อยู่ ช่วงนี้ปลากะดี่จะ เข้าดีหน่อยเพราะว่าน้ำลงผมก็เลย ช่วงนี้จะได้เยอะหน่อยแต่คนขอซื้อ ยังไม่มียังไม่ได้ขอซื้อเยอะ ซื้อเยอะก็เลยยังขายไม่ได้ นี่ เทเลยครับ เทนะครับ ก็มันไม่เยอะขนาดแบบว่ายกไม่ไหวนะ เยอะแบบกำลัง เยอะเอาเยอะ เยอะคือเยอะ บางทีมันยกมาแล้วมันออกไป เองออกไปได้ไม่รู้ออกยังไง มันมีช่องมีอะไรของมันนะ ไอเราก็ไม่เห็นในตอนช่องไหน ผมก็ไม่เห็นโดยช่องไหนอ้าวมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว เดี๋ยวเทเลย เทให้ดู หลายวันก่อนมีคนมาขอซื้อ ซื้อถึงบ้านแต่ว่า บอกไม่มี <laughs> แกอยากขายอยู่ อยากได้ตังค์นะแต่ว่า ไม่มีมันไม่มี ขอเอ่ยชื่อได้ไหมคนนี้ขอเอ่ยชื่อได้ไหมใคร อ้าวระวังเจ้าลายหนู ไอ้ตาตาอะไรกินวะ เทนะ แสงมันนั่น มันมืดไงมืดไปอ่ะ อ้าวโอเคได้ มืดมืดมัวมัว มันมืดมันมองไม่เห็นอ่ะ มันจะไปเห็นอะไรล่ะ มันต้องสว่างแน่อย่างนี้ครับแน่ แบบเรียวๆเลยเนี่ยเรียวๆเลยโอเค เรียวๆ ติดตามด้วยวันนี้ผมจะไปดักที่ไหนต่อ เฮ้ยปากกระโดงก็ดีดีกว่าปลาเข้าดีด้วย ตรงนั้นปลาเข้าดี